และแล้วนะครับทุกคนข่าวของนักกฎหมายบอกว่า อ้าว congratulation ครับ เขาต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้เรา 18,900 บาทนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ในการเริ่มต้นวันใหม่ของลุงยุทธนะ ไอ้ทนายเหี้ยเนี่ยไม่เคยชนะเลยสัตว์ ขอด่าหน่อยเถอะแต่วันนี้เขาทำให้เราชนะนะครับ ก็ต้องขอบคุณเขานะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับลุงยุทธเหมือนเช่นเคยครับในเกมนายหน้าขายที่ดินนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเช็คอีเมลนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง คุณแพ้คดีแพ้อีกแล้วเหรอครับทุกคนในการแบบ ลำบากนะครับการเป็นนายหน้านะโอเคครับวันนี้ก็หลักๆนะครับทุกคนเราต้องหาเงินนะครับทุกคนเพื่อที่จะ สร้างบ้านนะที่ผมตอนนี้เรามี perk สร้างบ้านแล้วผม plan ว่าจะสร้างให้ได้3หลังนะครับทุกคนแต่ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะทุกคนแผนคร่าวๆคร่าวๆก่อนนะ อันนี้ก็เก็บได้โอ้โหแต่ก็มีปัญหานะครับในบ้าน25 19แล้วก็4นะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปเช็คหน่อยนะว่าเป็นยังไง ส่วนคนนี้เป็นไงบ้าง โอเคครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องจ้างคนเพิ่มนะครับทุกคนในส่วนของ ในเรื่องของการช่วยมีลูกน้องในการช่วยเก็บนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างนะ ถึงบ้านที่19นะครับทุกคนก็สวัสดี ฉันขอเลื่อนจ่ายหน่อยนะ เราต้องเป็นคนดีนะครับทุกคน ผมว่าเขาอาจจะต้องค้างค่าเช่าเรานานพอสมควรนะในการที่จะ ผ่อนผันนะครับทุกคนถ้าครั้งหนึ่งครั้งถึง2ครั้งนั้นน่าจะไม่ได้นะ คิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปบ้านต่อไปครับ19เสร็จแล้วก็หลังที่8นะครับหลังนี้นะครับที่จะมีปัญหานะค่าเช่าขอจ่ายเลทนะครับโอเค โอเคให้เขาไปก่อนครับเดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปไปบ้านหลังที่4หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะหลังที่4นะหลังนี้แหละ <coughs> ที่จะมีปัญหา โอเคจ่ายเลทใช่ไหม ผมให้โอกาสนะครับถ้าพรุ่งนี้คุณยังจ่ายเลทอีกคุณก็จะโดนไล่ออกนะครับทุกคน โอเคครับหลังจากนั้นผมก็ ที่เหลือน่าจะเป็นหลังที่ทำให้เราได้ตังค์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บตังค์ หลังนั้นก่อนนะครับ ทุกคนครับผมลืมไปครับว่า หลังที่มีปัญหาเนี่ยคือหลังที่25นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บตังค์หลังที่25ก่อน ไปคุยกับเขาว่ามีปัญหาอะไรยังไงนะ ทุกคนครับผมก็ขอเช็คคือหน่อยนะครับว่าบ้านหลังไหนจะหมดอายุคือหลังที่27จะหมดอายุนะครับ หลังนี้ใกล้ละแต่ก็โอเคหลังที่ อันนี้ก็ไม่ได้ปล่อยเช่านะครับเหลือเวลาอีก3วันนะทุกคน น่าจะต้องหาเริ่มซื้อบ้านใหม่หรือไม่ก็ต้องปลูกบ้านใหม่นะครับทุกคน อย่างหลังที่16เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะต้องโพสต์ขายเช่านะครับทุกคนเดี๋ยวจ้างแม่บ้านทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็โพสต์ขายเช่านะครับบ้านหลังที่16นะทุกคน แต่ก่อนที่จะทำสิ่งนั้น ผมว่าจะทำทีเดียวเลย เดี๋ยวผมขอตั้งราคาบ้านหลังที่ 26 แล้วเดี๋ยวจ้างลูกน้องจ้างแม่บ้านมาเก็บใช่ไหม เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปทำในส่วนของว่าเอาเงินล้าน 130,000เนี่ยซื้อบ้านนะครับ คุยซื้อบ้านดีลบ้านทำแล้วเดี๋ยวไปขายกันทีเดียวดีกว่าทุกคน จะได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะครับ นี่ครับหลังนี้เลยละกัน ผมมองว่าผมจ้องเพ่งเล็งมานานแล้ว หลัง 40,000 กว่าๆนะครับทุกคน ประมาณสักผมว่า สัก 4,000 44,000 40,000 พอละ ผมว่าน่าจะอยู่ละ 39,000 นะ เผื่อได้นะ เขาให้เรานะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันนะครับทุกคน เดี๋ยวหาอีกสักหลังนึงก่อน เล่นหลังใหญ่เลยครับทุกคนนี่หลังนี้แหละ ผมว่าสัก 50,000 50,000 59,000 ผมว่า 55,000 น่าจะเอาอยู่นะทุกคน เสนอไปเลย 55,000 เอาอยู่แน่นอน เรียบร้อยครับทุกคน นี่ไง เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านแล้วพอพร้อมขายดีกว่า อันนี้ครับบ้านหลังที่ 35 ครับ เป็นไงครับ สวยงามครับทุกคน ทุกคนครับ ผมก็ลงครบทุกหลังนะครับ ยกเว้นบ้านหลังที่ 28 นะทุกคน ผมยังไม่ลงเพราะว่าผมไม่มีเงิน ผมจะรอจัดบ้านก่อนนะทุกคน นี่คุณยายครับ ว่าไงครับ 19 วันนะ 4100 ไม่ผ่าน โอ้ยผมไม่เอาครับ ไปครับ ผ่านนะ ต่อไปครับ ผู้หญิงอาจจะลดราคา ผู้หญิงสวยอาจจะลดราคาได้นะครับทุกคน 3 วันครับ 800 เอาไหม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ หลังนี้อาจจะใกล้หมดอายุนะครับ เขาเลยเช่าน้อยนะ คุณผู้หญิงครับ กรณีพิเศษเลยนะ 22 วันนะ 5,400 ได้ไหม โอเคครับทุกคน ก็ขายบ้านหมดเหลือหลังสุดท้ายนะครับทุกคน คุณลุงเขาเข้ามาพอดีครับทุกคน 14 วัน 10,000 ไม่ไหวนะครับทุกคน ผมว่ามองว่าเกมเนี้ย คนลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน มันก็ถือว่าดีนะทุกคน โอเคก็รอลูกค้าครับ อาหารแป๊บนึงนะ เพื่อเพิ่ม เดี๋ยวน็อกตายนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้ถ้าน็อกตายไปเนี่ย ก็มาแล้วนะครับ เจ๊คนสวย ไม่ใช่เจ๊แหละพี่สาวดีกว่า นี่ 5 วันนะครับทุกคน เอาครับ 4,100 โอ้โห ขอบคุณมากครับทุกคน ให้ราคานี้เราก็แฮปปี้นะครับทุกคน เดี๋ยวถึงเวลานี้เราก็ต้องนอนพักผ่อนเอาแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บค่าเช่ากันต่อ ตื่นเช้ามาก็ขอหวังจะมีข่าวดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอเคครับ วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคน ก็ถือว่าดีไป การเก็บมาแต่ว่า โอ้โห แต่มีคนไม่จ่ายคือหมายเลข 4นะ ผมรู้สึกว่า2ครั้งนะครับหมายเลข4เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขา เอาละ คุณผู้หญิง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเราตกลงคุยกันมาเนี่ย อ๋อ คนนี้คือเรากดผิดนะทุกคน เขาทำงานคนเดียวครับเก็บบ้านหลังเดียว เดี๋ยวเราไปจ้างคนใหม่ดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปคุยกับบ้านหมายเลข4นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ทุกคนครับก็เจอบ้านหมายเลข4นะครับทุกคน ก็เควินเขาบอกว่าเขายังไม่มีเงินจ่ายนะครับขอจ่ายเลทผมว่าเราไม่ยอมแล้วครับทุกคนเพราะว่าเรา ก็ให้เวลาเขามา1วันแล้วนะในการหา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลแล้วกันคุยกันที่ศาลเลยเดี๋ยวผมไปหาทนายนะแล้วก็จัดการเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับคุณทนาย โอเคสบายดี ลูกจ้างผมครับเขาไม่ยอมจ่ายเงินครับเนี่ยคนเนี้ยจัดการให้ผมหน่อยได้ไหม300โอเคครับ300ก็ยินดีครับทุกคนเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวรอวางฟังผลนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้ผมก็ต้องหาบ้านนะครับเพื่อ เอามาทำกำไรนะครับทุกคนหลังนี้ก่อนเลย โอ้ราคาถูกนะครับทุกคน ก็ลองสัก 14 ได้ไหม125ผมว่าน่าจะไม่ได้นะทุกคน อ้าวเลือกได้เว้ยลองดูก็ลอง ก็บ้านหลังที่33นะครับทุกคนเดี๋ยว ต้องจ้างแม่บ้านมาจะกำจัดความสะอาดทำความสะอาดนะครับทุกคน นี่ หลังที่33เดี๋ยวผมขอเอาคนที่เร็วที่สุดดีกว่าครับ อันนี้มัน2ชั่วโมงครับอ้าว2ชั่วโมงถือว่าถูกครับไม่เป็นไร ทำความสะอาดด้วยแล้วก็33นะครับ ก็37ปล่อยเช่านะครับ37ปล่อยเช่า33 40ก็หมดเดี๋ยว40ต้องปล่อยเช่าอีกนะครับต้องทำความสะอาด40 38อีกนะครับทุกคนเพื่อที่จะ ทำให้เราได้เงินนะครับทุกคนนะ จ้างแม่บ้านทำความสะอาดก่อน แต่ก็ แม่บ้านก็น้อยนะครับเดี๋ยวต้องจ้างแม่บ้านเพิ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวใน EP หน้าว่ากัน ประมาณนี้ หลังที่ผมตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยนะครับก็จะมีบ้านอยู่4หลังที่ต้องขายและทำความสะอาดจัดบ้านเรียบร้อยพร้อมขายนะครับ41 8วันได้ไหมครับ โอเคครับคุณยายขอบคุณมากครับคุณยาย คนต่อไปนะครับพี่ชาย 6,500 ไหวไหม23วัน ค่าได้ไหม โอ้ไม่ไหวครับทุกคนราคานี้ปฏิเสธไปก่อนเลย เดี๋ยวจะมี คุณลุงครับ 9,300 ครับหลังนี้เอา ไม่สนใจอีกว่าไงครับ ริก 6,500โอ้ไม่ไหวครับทุกคน ไปพี่ชายเนี่ย จอห์นสันคุณจอห์นสันว่าไง10วัน 3,500นะ โอเคครับก็ถือว่าดีนะ คนต่อไปครับ โอเค สบายเลยครับทุกคน คนละนั้นใครไม่เอาเงิน ถ้าป้าไม่สวยป้าอาจจะได้ราคาไม่แพงนะครับแต่ป้ามีเงินผมก็ยินดีรับครับ น้องคนนี้ถ้าสวยนะครับ สามารถ มาของพี่ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาเช่าบ้านเรา เราก็ต้องเป็นเซลล์ที่ดีที่สุดนะครับรักเมียคนเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวต้องไปเข้านอนแล้วทุกคนก็จะ3 ทุ่มละเราต้องเข้านอนนะครับทุกคน และแล้วนะครับทุกคนข่าวของ นักกฎหมายว่า congratulation ครับเขาต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้เรา 18,900 บาทนะครับโอเคครับก็ถือว่า เป็นเรื่องราวดีๆนะครับในการเริ่มต้นวันใหม่ของลุงยุทธนะ ไอ้ทนายเฮี้ยเนี่ยไม่เคยชนะเลยสัตว์ ขอด่าหน่อยเถอะแต่วันนี้เขาทำให้เราชนะนะครับก็ต้องขอบคุณเขานะครับ วันนี้ก็ต้องมาดูครับว่า หนี้สินเราคุณยังมีหนี้ในการยืมนะผมต้องคืนหนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยจ่ายแล้วกันหนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วนะครับ หลังนี้ครับ 1,300 นะครับขอให้มีคนเช่านะ3 วัน ผมต้องยอมครับทุกคนมันเหลือแค่3 วันอย่างน้อยเราก็ได้กำไรไม่ขาดทุนก็เพียงพอละ ทีนี้ก็เก็บขยะนิดนึง ทีเนี้ยผมว่าแผนผมเนี่ยโอ้โหแต่แบบ พอเราไม่มีลูกน้องนะครับทุกคนเราก็ต้องไปเก็บของเก็บเงินค่าเช่าเพิ่มนะครับทุกคนเพราะบ้านเราเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรคนที่ทำงานดีมากครับขอบคุณมากครับ คนนี้ 9โอเคครับก็ได้เงินอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวที่เหลือต้องไปคุยนะครับว่าเป็นยังไงมายังไง ทุกคนครับเราก็ ผมจะขอไปเก็บเงินผมลืมไปนะครับทุกคนว่า บ้านเราอะที่เราสร้างจาก ก่อนหน้านี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวหลังอื่นที่ เนี่ยมันน่าจะเป็นแค่การเก็บเงินนะครับเพราะว่า ตอนที่เราไปเก็บเงินจากลูกน้องเรามันไม่มีการแจ้งว่ามีปัญหานะทุกคนผมคิดว่าหลังอื่นน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูบ้านใหม่ผมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน ระหว่างเดินทางไปบ้านใหม่นะครับผมก็เจอกับผู้ชายคนนี้นะครับชื่อจาขอบนะครับผมก็อยากให้เขามาทำงานกับผมนะ เขาทำตั้งแต่9หลังนะครับทุกคนเราก็เลยจะให้โอกาสเขาในการทำนะครับต่อให้เขาเก็บเงินเท่าไหร่เราก็ทำนะครับ เดี๋ยวขอไปเจอบ้านใหม่เลยครับ นี่ไงครับขอคุยกับเขาเขาบอกว่า congratulation โอเคในการสร้างนะครับเรียบร้อยครับเขาก็คือ ทำบ้านใหม่ได้ให้เราเรียบร้อยนะครับนี่คือหลัง โหแต่ราคาเช่าถือว่าถูกมากนะครับทุกคน ถูกมากๆอ่ะผมว่าถูกมากๆนะครับทุกคนแต่เฟอร์นิเจอร์สามารถจะเข้าไปได้45ชิ้นผมถือว่าดีครับ ก็ถือว่าทำบ้านได้ดีนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะครับแล้วเดี๋ยวผมขอเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ก่อนนะครับว่า ใส่แล้วอะจะเป็นยังไงนะครับทุกคน และระหว่างนี้ครับทุกคนเราก็มีเงินไง แล้วก็ตกแต่งบ้านเราต้องซื้อรถนะครับ เอามูลค่าที่แบบ แพงๆนี่ครับผมคิดว่า รถคันนี้น่าจะขน ของได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปขนของดูก่อนไปที่ร้านขายอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะครับดูว่าจะได้อะไรไหม แล้วผมก็ถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าบ้านที่เราจะใส่ผมก็จำบ้านเลขที่ไม่ได้นะครับว่าบ้าน น่าจะหลังที่17นะทุกคน เฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้นะครับแต่ว่า เราลองซื้อใส่เองดีกว่าครับทุกคน ราคาจะถูกกว่าไหมเอาอ๋ออันนี้ มันคือรถขาย ฟาร์มสัตว์ครับทุกคน เรียบร้อยเลยครับถือว่าเจ๊งนะครับทุกคนแต่ต้องไปซื้อคันใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปซื้อคันใหม่แป๊บหนึ่ง นี่ครับทุกคนนี่รถคันใหม่ของเรานะครับ จัดไปครับ อันนี้น่าจะขนได้เยอะกว่านะครับเดี๋ยวดูก่อน45 ชิ้นนะครับทุกคนก็คือ และของไทยนี่ full system แน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวระหว่างเนี้ย ผม จะต้องเอารถคันนี้ ไปซื้อของนะครับทุกคน เพื่อที่จะ ไอ้นี่นะครับ เราจะได้เอามาแบบ ใส่ของนะแล้วเราตกแต่งบ้านกัน Let's go แล้วเราเจอกันตรงนั้นเลย ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปซื้อนะครับแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ใส่ไว้ในบ้านนะแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ถึงนะครับซื้อของมาเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมก็อยากจะให้ทุกคนดูบ้านหลังนี้เป็นหลังดีๆนะครับทุกคน ซึ่งหลังนี้ราคาอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่165นะครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มวางเลยแล้วกัน ผมจริงๆนี่เป็นโนไว้มุมนี้นะครับทุกคน นี่ไงเพิ่มขึ้นมา100นิดๆนะ เดี๋ยววางดีๆครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับทุกคนนี่2ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเอาอะไรอีกดี ใจหนึ่งก็อยากทำ ห้องนอนครับทุกคนโซฟานี่เอาไว้แบบนั่งดูคนเล่นเปียโนนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอ ผมว่าผมจัดให้ทุกคนดูดีกว่าตอนแรกว่าผมใจผมนะผมจะข้ามช็อตไปนะครับทุกคนแต่ผมว่า ทุกคนก็อยากจะดูบ้านใหม่นะครับทุกคนว่า บ้านหลังที่เราสร้างมากับมือเนี่ยลงเฟอร์นิเจอร์เต็มๆเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะทุกคน อันนี้เอา โต๊ะครับอยากได้โต๊ะมาวางของนะนี่ ดูมุมองศาดีครับนี่ ปึ๊บ 2,300 นะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ทีวี ไม่มีนะวางไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับงั้นก็ เอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้เขาคนอื่นเขามาจัดแจงเองนะครับทุกคน อ้าวทีวีหายทีวีหายอ๋อทีวีหน้าประตู นี่ <coughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทีเนี้ยผมเอาอะไรใส่ดีต่อดี เตียงแล้วกันนะเตียงนี่ใครอยากแบบ นอนพักผ่อนนะก็ตรงนี้ได้นะครับนี่ห้องนี้ ก็เป็นห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับที่ น่านอนพอสมควรนะทุกคนนี่เตียงก็ขึ้นมา 3,000 ละ นี่โต๊ะครับโต๊ะนี่มองเป็นโต๊ะทำงานนะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับทุกคนแบบเฮ้ยก่อนจะขึ้นชั้น2นะ ต้องผ่านห้องทำงาน นี่ บ้านเนี่ยครับเหมาะกับคนที่มีลูกหลายนะคนหลายๆคนนะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นะครับทุกคน เก้าอี้ทำงานนี่เป็นไงโอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนครับทุกคนนี่ นี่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  นี่ก็เป็นนี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบห้องครัวนี่ อาจจะมีเตียงให้คุณยงคุณยายนะนอนเล่นตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปอ่ะ ก็มืดนะครับทุกคนก็ต้องรีบทำงานนะครับอ่ะ โอเคครับทุกคนเอางี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย ขออนุญาต จัดการบ้านหลังเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วเรามาดูกันนะครับว่า บ้านที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ มีสวนด้วย โอ้โหบอกเลยว่าหลังนี้เราจะกินกันยาวๆนะทุกคน ปล่อยเช่ายาวๆ แบบทุกคนแฮปปี้นะทุกคนนี่ดูเตียงครับ โอ้โหเห็นราคาแล้วแบบ <sighs> ซีด อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ อ่ะทุกคนครับนี่ก็เช้าเมื่อวานผมก็จัดมาเดี๋ยวเราไปพร้อมเซอร์ไพรส์แล้วก็ถ่ายให้เห็นเลยดีกว่า นี่ขอเก็บเงินแป๊บนึงเก็บเงินก่อน สวัสดีครับ เงินน่ะมา 33 25นะ อ๋อต้องไปคุยก็เหรอ โอเคก็บ้านหลังที่อะไร29อีกนะครับทุกคนอ่ะก็ ต้องไปเก็บเงินนะครับทุกคน อ่ะ นี่ ปึ๊บ ไปดูกันดีกว่า นี่ ไปเคลียร์ปัญหาก่อนนะครับทุกคนว่าปัญหาเนี่ย ขอถ่ายรูปบ้านหลังนี้ก่อนนี้ยังไง เห็นไหม มีคนเห็นอะไรไหม นี่ครับทุกคน 9,100 ครับทุกคน โอ้โห ราคานี่ไม่ใช่ ธรรมดานะทุกคนดูแล้วกันนี่ครับ เอาโลบเต็มอีก โอ้ชีวิต ชีวิตเอ้ย ชีวิต มันมีซื้อเมมไหม มีเงินเป็นแสนเนี่ย เปลี่ยน iPad ได้ไหม เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห ขออนุญาตไม่ให้ดูข้างบนนะทุกคน มันเป็น secret นะทุกคน secret บ้านหลังที่17นะครับทุกคนนะ ทุกคนครับนี่ต้องระวังตรงนี้ดีๆนะทุกคนเนี่ย เราใส่ราคาเนี่ย ถ้าเราผมอยากรู้ถ้าสมมติผมขายบ้านหลังเนี่ย ทุกคนคิดว่าขายเท่าไหร่ อันนี้คือถูกนะทุกคน แต่ถ้าเช่านี่แพง ถ้าขายผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะขายบ้านหลังเนี้ย จริงๆถามว่าขายบ้านหลังนี้ได้กำไรไหมได้กำไรนะทุกคน เราจะเช่ายาวๆก็ได้นะ แต่ผมมองว่า เฟอร์นิเจอร์อยู่ยาวอ่ะทุกคน เราว่าควรที่จะ นี่ผมลองขาย500,000น่ะ 500,000นี่คือโคตรแพงอ่ะ แต่ถ้าขายออกก็ถือว่าโอเค 400,000ก็แพง 300,000ก็ยังแพงอยู่ครับ บ้านก็ได้อยู่ประมาณ 250,000นะครับ ทุกคนประมาณนี้ปะ คนน่าสนใจอยู่ถ้า 250,000นะครับ แต่ผมมองว่า ผมขอเป็นเช่าดีกว่านะทุกคน ผมอยากทำบ้านกำไรบ้านหลังเนี้ยเอาเป็นยาวๆนะ ยาวๆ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  กินเงินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับ บ้านหลังที่7ก็มีปัญหานะทุกคน เดี๋ยวต้องไปเคลียร์อีก ระหว่างนี้ผมก็ต้องไปเคลียร์นะครับ ทุกคน บ้านหลังที่มีปัญหานะ นี่นะครับ นี่สวัสดีโซเฟีย คุณต้องจ่ายเงินใช่ไหม ฉันมีปัญหาเล็กน้อย โอ้โห เขา ไอ้ยาเขาบอกว่าให้เราเข้ามา เอ้ย เข้ามาทำอะไรครับ คุณมาทำอะไรผมเนี่ย แล้วคุณเอาไปเถอะครับ เดี๋ยวผมมาคลิปงานรอบหน้านะครับ ผมขอ เป็นคนดีดีกว่าครับ นี่ รักลูกรักเมียนะ เดี๋ยวขอไปเก็บค่าเช่าต่อนะครับ เสียววูบ เสียววูบครับทุกคน ก็ เสียวจัดอะ ทีนี้เดี๋ยว เอ๊ะ ผมลืมไปว่า เอ๊ะ ตรงนี้เราก็ซื้อที่ดินได้นี่นะ หรือเราซื้อที่ดินแล้วเนี่ย ปลูกบ้านดีไหมครับทุกคน วันนี้เราก็ไม่ได้แบบใช้เงินอะไรนะ เราปลูกบ้านดีไหมทุกคน ผมว่าถ้าเราปลูกบ้านก็เป็นทางออกที่ดีนะครับทุกคน แต่นี้บ้านหลัง 40 เราปล่อยครับ หลังไหนที่แบบใกล้หมดอายุเราก็ปล่อยราคาไปก็ได้ครับทุกคน มันก็ ไม่ได้แย่เลยนะ จริงๆถ้าเรามีบ้านหลายๆหลังนะครับลูกน้องหลายๆคนนะผมว่าคุ้มค่านะครับในการที่แบบ เราแบบเช่าที่นะครับนี่คนนี้ครับที่มีปัญหานะครับ ก็ผมจะให้เวลาเขานิดนึงนะครับคุณเจสันคุณแจ็คสันนะ โอเคนะ ถ้าไม่มาก็ เราก็ต้อง เจอกันหน่อยนะครับ ติดขู่ไปนิดนึง เดี๋ยวคนต่อไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนเราก็จะให้เขาแต่ เนี่ยที่ดินเปล่านะครับทุกคนผมว่า ผมจะสร้างบ้านครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมว่า ผมก็อยากจะลองบ้านราคาที่แบบ อันนี้มันสร้าง2วันนะครับถ้า2วันผมก็น่าจะดีนะทุกคนน่าจะเร็ว น่าจะมาปล่อยเช่าได้ไวนะครับ อ่ะก็คนต่อไปครับ อ่ะ จอห์นสันครับ อาจจะเป็นลูกเขานะครับทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราก็คงต้องคุยกันในศาลนะครับทุกคนอ่ะ ต่อไปหลังนี้ผมว่าผมก็อยากได้นะทุกคนแต่ว่า ถ้ามัน ราคา 9,000 เนี่ยน่าสนใจ นะ ไม่ให้ 95 อ่ะลอง 95 ดูก่อน ผมว่าน่าจะจบที่ 95 นะทุกคน นะ 95 นี่แหละ คือราคาที่ เขาต้องยินดีโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนโอ้โห แต่ผมขอลองใหม่อีกทีนึงอะ 10,000 ได้ไหม 10,000 เราคุยไปได้ไหม โหยังไปกันไม่ได้ครับทุกคนก็ไม่เอาไม่ได้ก็ไม่เอาก็ได้ครับทุกคนนะถ้าไม่ให้ก็ไม่เอา อ่ะแต่วันนี้ครับทุกคนผมลืมดูมุมขวาเนี่ย คือจริงๆถามว่ามันมาทุกสัปดาห์ไหมใช่ครับมันมาทุกสัปดาห์ครับแต่ว่าผมแทบจะไม่สนใจเลยนะครับทุกคนเพราะอะไรเหรอทุกคน เพราะผมไม่มีเงินเนี่ยทุกคนลุงไม่มีเงินอ่ะลุงจะไปประมูลสู้เขาได้ไงวะจริงไหม เนี่ยครับทุกคนมันจะมีประมูลเนี่ยมันจะมีเทศกาลบอกนะผมไม่แค่ไม่สนใจเลยเพราะว่า ไม่มีตังค์ จะตังค์ไหนไปสู้เขา ถูกไหม นี่ครับบ้านขอเปิดเช่าหน่อยละกัน10 วันนะ10 วันผมก็เอา เนี่ยได้มา 91,000 นะครับทุกคนโอ้โหราคานี่แบบ ไม่ใช่ขี้เล่นๆไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยว ประมูลสักหน่อยไหม หรือจะนอน ประมูลไหมหรือนอนประมูลไหมหรือนอนไปประมูลสักหน่อยดีกว่านะครับทุกคน อ่ะพอลงประมูลก็อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ปุ๊บ แต่ผมเตรียมเงินไว้ 2,800 พอไหม 28,000 ทุกคน ผมว่าน่าจะพออยู่นะ หวังว่าจะพอนะ คน ประมูลครั้งแรกของเรานะครับทุกคนในเกมนี้นะ ก็หวังว่าประมูลเนี่ย น่าจะทำให้เราได้กำไรเยอะนะครับทุกคน หรือถ้าไม่ได้กำไรอย่างน้อยขอไปตกแต่งบ้านแล้วกันนะ เฟอร์นิเจอร์ กดตรงนี้กดตัว T บ้างอ๋อ T คือการประมูลนะครับกด T เพื่อประมูลเพิ่มราคานะครับกด G คือการออกจากการประมูลนะครับทุกคน ผมสู้แล้ว พอแล้วนะขอละ สู้อีกครับ ตัวนี้จบไปที่ 2,300 นะครับทุกคนนะ อ้าว ตัวนี้คืออะไรอ่ะ คือได้ตู้ป่ะ ประมูลต่อแล้วกันไม่สนใจละ สู้ต่อครับสู้ต่อ 2-7 ละผมไม่สนใจผมจะสู้อย่างเดียววันนี้ผมมีเงินนะผมไม่สนใจละผมก็อยากลองดูครับว่าการประมูลจะทำให้เรา รวยหรือจนครับทุกคน อ่ะสู้ต่อครับ โอ้โหขึ้นไป 4,500 แล้วครับคงไม่มีใครสู้ผมละ ผมไม่มีใครสู้ผมใช่ไหม เป็นไง ที่นี่คือถิ่นของลุงยุทธ โทษทีว่ะ นายหน้ายุทธครับ ก็มาดิครับก็สู้ครับ มา สู้ต่อดิ ยกต่อดีไหมสู้มาดิมาก็สู้ทำไมสู้อ่ะทำไม สู้อ่ะทำไมสู้อีกไหม สู้ไหมสู้ไหม ก็สู้ดิมาดิมาดิมามามา come on come on มาอีกมาดิ หมดประมูลครับก็ต้องเป็นของผม พวกคนจน คนไม่รวย ชิวๆ โอเค ก็นะครับก็ไปเช็คคอนเทนเนอร์นะครับทุกคนเดี๋ยว เรื่องของคอนเทนเนอร์เนี่ยผม ว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกทุกคน ทุกคนครับผมว่าคอนเทนเนอร์ที่ผมดูเนี่ยไอโต๊ะเนี่ยผมจำได้เลย500ผมขอมาเก็บก่อน500ผมจำได้เลย มาเรามาดูตีราคากัน โต๊ะนี้น่าจะ500ผมจำได้500นี่ เป็น1,000ละ ผมว่าไม่น่าได้กำไร เก้าอี้นี้น่า500ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเนี้ยน่าจะ500นะทุกคน โหประมูลโหด อุ้ยแต่คอมพิวเตอร์ไอ้ตู้นี้ตู้นี้ถูกตู้นี้ไม่รู้ราคานะแต่ผมว่าถูกดูทรงแล้วไม่น่าแพง ไม่มีราศี แต่คอมพิวเตอร์เนี่ย1,500ผมจำได้ อันนี้น่าจะ50 บาทมั้ง ตู้นี้น่าจะกำไรละ ตู้แรกกำไร มาคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวผมเอารถที่เหลือมาใส่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาของพวกนี้ครับไปใส่ในบ้านหลังใหม่ที่เราเพิ่งสร้างนะครับทุกคน หรือว่าเอาไปใส่หลังอื่นแหละ ไม่รู้แหละ หลังไหนไม่รู้อะ ผมว่า โอ้โห แต่ตู้นี้เกลือครับทุกคน น่าจะไม่มีอะไรเลยครับทุกคนอันเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวผมเลื่อนรถมาก่อนดีกว่า เนี่ยมันไม่น่ามีอะไรครับ เกลือจัดอะ เกลือแบบ เกลือเลยอะ เกลือเค็มแต่ดีเลยนะครับทุกคน นี่ <coughs> เกลือเค็มแต่ดีอะทุกคน นี่ เก็บไว้ครับทุกคน อันนี้เกลือ ตู้นี้เกลือครับ ไม่รู้ว่าประมูลมาเท่าไหร่เลยไม่รู้นะ ตู้เย็นก็ไม่ได้แพงนะ แต่ตู้นี้แหละ เดี๋ยวผมขอดูของก่อนนะ โต๊ะนี่น่าจะ500อันนี้น่าจะ1,000เราเจ๊งครับ การประมูลนี่มันผมว่า <coughs> ทำให้เราเจ๊งเยอะนะครับ อันนี้ไม่กี่ตังค์นะผมจำไม่ผิดนะ โซฟานี่ประมาณพันนิดๆแต่โอ้โหเจ๊งครับ เจ๊ง อันนี้พันหน่อยๆนะ แล้วก็เอ้ย เท่าตัวผมว่าอันนี้เท่าตัวตู้สุดท้ายเท่าตัวนะครับทุกคนอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกของคนดูนะผมก็ยอมเสียเงินได้นะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราว่านะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมและรับดูรับฟังนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย